เจไดเจไดตื่นได้แล้วลูกไปโรงเรียนเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
โอ้ยใครมากวนนี่ครับแม่ คนจะนอนนะอย่ามาแย่รูจมูก โอ้ยจักรจี้ออกไป
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนสายนะวันเนี้ย
ไม่ได้ ฉันจะนอนฉันจะนอน
ไม่ได้ไม่ได้ตื่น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 
เธอไม่มีสิทธิ์จะมา
วันนี้มีเข้าแถวไหมตื่นตื่นตื่น
ไม่มีครับแม่เฮ้ยวันนี้ก็เป็นแบบถ้าเข้าแถวก็จะมีวันจันทร์พุธแล้วก็ วันศุกร์ครับ
กว่าจะลงจากบ้านมาได้ดูสิมาถึงก็นอนโซฟาสบายใจเฉิม
ก็อยากดูอ่ะแม่ก็ไม่เป็นไรเอาจะเอาผลงานไปทำไมครับแม่ยังเพิ่มดินเบายังไม่เสร็จเลยนะ
เตรียมของไปส่งงานให้ไม่ดีหรือไง
ไม่ดีครับ
ทำไมครับ
พอดีมันเป็นไม่หญ้ามันไม่พอถนนก็ไม่พอครับ
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอแล้วสวยแล้วแม่เก็บของเปิดประตูบ้านอ้าวแล้วจะได้ไม่เห็นมาช่วยแม่เลย
ทุกคนครับตอนแม่อยู่ออฟฟิศมันมีคนแอบกินไอติมนะครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนกินไอติมเนี้ย
มันก็ไม่เป็นไรหรอกไหนบอกว่าแม่ไอ
เนี่ยแม่เก็บของเอาแม่เอ้ยเดี๋ยวเขาแจกไอติมแม่ก็ต้องกินเสียดาย
ไม่ได้ทุกคนครับมาคอมเมนต์ว่าห้ามกินของเย็นตอนไอเคไหมครับทุกคน
โอเคครับมีคนอยากกินสลัดอี้แม่ก็ต้องมาเซเว่น
แม่ครับมันน้อยไป
กินแค่นี้ก็พอแล้วแม่บอกว่าให้รีบใส่รองเท้าเร็วๆหน่อยตอนเช้า จะได้เสียงแม่ไม่ค่อยดีเลยหวัดลงคอพากให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับโอเคครับได้ครับจะเอาหมวกมายื่นทำไมนี่เสร็จแล้วก็ไปนะครับแม่ให้พักถึงจบเลยนะครับนี่เสร็จแล้วก็ถึงโรงเรียนครับ อันนี้นะคะเข้าโรงเรียนแล้วพอดิกน้ำเข้าไปแล้ว
โอ้ยยังมาง่วงนอนอีก
เดี๋ยวบอกว่าแม่ไม่พูดแล้วไงครับแม่ทุกคนครับมาคอมเมนต์ว่าแม่ชอบทำแบบนี้
เอา เอาเตรียมของเตรียมของจะลงจากรถบ่นอะไรเนี้ยบอกให้เอางานไปส่งทำไมไม่อยากเอาไปส่ง้
โอ เนี่ยบอกทุกคนครับ มาบอกเลยนะว่าครับแม่ว่าย้ำนะทำไมแม่ทำแบบนี้พูดแล้วเดี๋ยวบอกว่าจะไม่พูดอันนี้แม่ก็ไปทำงานแล้วนะครับแม่
ถนนไปทำงานแม่สวยไหม
เดี๋ยวบอกว่าไม่พูดแล้วไง
อ้าวเหรอลืมโอเคจะได้พักเลยครับ
เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอมาแอบกินไอติมได้ไงโดยที่เธอยังป่วยอยู่ นี่นะครับเราก็นี่แม่ก็มาซื้อโจ๊กนะครับ
ใช่เพราะว่าแม่ไม่สบายไง
ไหนบอกว่าไม่พูดยังไงลืมอีกแล้วนี่แม่ก็ใส่น้ำปลานะครับ
โอเคขอโทษ
นี่น่ากินมาก นี่แม่เขาก็เอาจานมาให้นะครับจานฟรีเลยสามารถใช้ต่อได้ด้วยเอาไปล้างได้ด้วยนะครับนี่แม่เทแล้วครับ
ทำไมทำเสียงอย่างนี้ทำไมไม่ทำเสียงปกติ
ไหนบอกว่าไม่พูดแล้วไงครับ
อ้าวเหรอ
ทุกคนคอมเมนต์ได้เลยว่าแม่โกหก นี่อันนี้แม่ก็กำลังกินนี่น่าจะร้อนลวกปากเลยนะ เขาเอาใส่ไข่ไปเข้าไปด้วยนะแอบคุยกับเพื่อนไม่กิน แล้วก็เย็นเอา นี่แม่ก็กินนะครับ อันนี้เป็นร้านเจ้าประจำเลย อร่อยมาก
เจไดเคยกินแล้วใช่ไหมครับ
อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวบอกว่าไม่พูดแล้ว
<laughs>
น่ะ มาว่ากวนโอ้ยอีก อันนี้แม่กูกำลังกินอ่ะหันหน้าไปหาเพื่อนอีกแล้ว โอ้ย น่ะ หันหน้าไปคุยไม่ต่อ ไม่หยุด เดี๋ยวผู้ประกาศข่าวโรงเรียนวันนี้จะมาสรุปไม่มานะครับ เขาโกหกเขาน่าจะโกหกวันนี้ ก็ทำกับข้าวกินนะครับ ไปซื้อกับข้าวมาทำกินนะครับ
และนี่ก็คือปัญหาค่ะ แม่โชว์รูปให้ดูว่าวันนี้แม่ได้กินไอติมฟรีที่ออฟฟิศมีแจกไอติมนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีปีโป้เป็นเยลลี่ข้างบนด้วย อร่อยดีค่ะ เจไดก็บ่นแม่ใหญ่เลยว่าไออยู่ไม่สบายอยู่ทำไมต้องกินไอติมอ้าวเขาแจกฟรีอะเนาะมันก็อร่อยด้วย นี่ก็ได้เวลาแม่เลิกงานแล้วนะคะ เข้ามาโรงเรียนเจไดแล้วค่ะ เจไดก็รีบวิ่งมาหาแม่เลย วันนี้ตั้งตารอแม่ดูสภาพหลังเลิกเรียน หัวเปียกไปหมดเลยนี่บอกว่าเล่นกับเพื่อนสนุกมาก เข้ามาที่รถก็ถามแม่ก่อนเลยค่ะ ว่ามีอะไรมาฝากบ้างวันนี้ เมื่อวานไม่มีของฝาก หิว ขึ้นรถมาบ่นแม่ แล้วก็ร้องไห้ไปเลย หิวมากจนร้องไห้นะคะ เมื่อวานกลับบ้านวันนี้แม่ก็เลยซื้อของมาฝากแต่ยังไม่ได้เอาออกมาให้เลยค่ะ เจ้าลูกชายก็ออกมาลื้อกระเป๋าแม่นึกว่าแม่จะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะคะ แม่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรก็เลยซื้อเยลลี่ให้อีกแล้วค่ะ เพราะว่ามัน1แถม1นะคะ ราคากำลังดีเลย วันนี้ก็เล่าเรื่องว่าเดี๋ยวจะมีแข่งกีฬาอีกแล้วเจไดเป็นนักกีฬาชักเขย่อนะคะ แล้วก็เพิ่งแข่งไปเป็นนักกีฬาแชร์บอลในน้ำนะคะ ก็แข่งไปเสร็จเรียบร้อยบอกว่าของตัวเองชนะด้วยเจไดจะอยู่สีม่วงบอกแม่สีม่วงชนะรู้ไหม ดีใจมากๆ ได้กินเยลลี่หน้าตาก็ระรื่นแบบนี้ค่ะอ่ะมาขอแม่ซื้อนกหวีดนะคะ แม่ไม่ให้แม่บอกหนวกหูมากพอแม่บอกไม่ให้นู่นไปนั่งงอนอยู่หลังรถเลยค่ะ